ราศีธนู Sagittarius 16 พฤศจิกายน ถึง 14 มกราคม ภาพรวมดวงชะตา เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่นำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่นคงในทุกด้านของชีวิต เป็นช่วงเวลาที่ต้องกล้าที่จะก้าวออกจากความไม่แน่นอน และมุ่งไปสู่เส้นทางที่ชัดเจน ด้านการงานและการเงิน ในด้านการงานเดือนนี้จะเป็นช่วงที่มีการเคลื่อนไหวที่น่าจับตามอง งานหรือโปรเจกต์ใหม่ที่เคยวางแผนไว้จะเริ่มประสบความสำเร็จและก้าวหน้าอย่างชัดเจน ชาวราศีธนูมีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือย้ายงานไปในทิศทางที่ดีขึ้น ด้านการเงินเดือนนี้ถือเป็นเดือนที่ดีมาก จะมีรายได้พิเศษเข้ามา และการขยายสังคมจะนำมาซึ่งโชคดีในเรื่องการเงิน ด้านความรัก สำหรับคนมีคู่ ความรักอาจเผชิญกับความเหนื่อยล้าจากภาระและเป้าหมายในชีวิตร่วมกัน การช่วยกันแบ่งเบาภาระและสื่อสารกันอย่างตรงไปตรงมา จะช่วยให้ความสัมพันธ์ยั่งยืนและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้น สำหรับคนโสด เป็นช่วงเวลาที่เหมาะกับการฟื้นฟูหัวใจและรู้จักตัวเองมากขึ้น มีโอกาสได้พบกับคนใหม่จากต่างที่ต่างถิ่น จุดเด่นจุดด้อย จุดเด่นคือความสำเร็จที่นำมาซึ่งความสำเร็จและความมั่นคง แต่จุดด้อยคือความเหนื่อยล้าที่เกิดจากภาระหน้าที่ และความเสี่ยงจากการประมาท สิ่งที่ควรทำและข้อควรระวัง ควรวางแผนล่วงหน้าและระวังเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ จากการประมาท โดยเฉพาะการเดินทาง ควรทำบุญโลงศพเพื่อสะเดาะเคราะห์ คำแนะนำเพิ่มเติม ควรทำบุญด้วยผลไม้จะช่วยเสริมดวงเรื่องการเงิน และการใส่เสื้อผ้าสีฟ้าจะช่วยส่งเสริมโอกาสในเรื่องการงานให้ชนะอุปสรรค